ค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวที่รัฐสภาวันนี้ค่ะเป็นการประชุมของ 8 พรรคร่วมรัฐบาลก่อนที่จะแยกย้ายมาประชุมร่วมกันระหว่างสสและสวโดยมีประธานสภาเป็นประธานทำหน้าที่การประชุมนะคะเพื่อหารือแนวทางในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ค่ะโดยประธานสภานะคะก็จะเปิดโอกาสให้วันที่ 13 กรกฎาคมนี้สสและสวนะคะร่วมกันอภิปรายภายในเวลา 6 ชั่วโมงค่ะและคาดว่าจะสามารถเริ่มลงมติได้ในเวลา 17 นาฬิกาค่ะซึ่งประธานสภาเองก็เชื่อว่าการทำหน้าที่นั้นจะเป็นไปด้วยความราบรื่นและก็ไม่ได้กังวลถึงมวลชนทั้งในและนอกสภาจะมาสร้างความวุ่นวายค่ะเพราะได้เตรียมพื้นที่ที่จะรองรับไว้ดูแลทั้งความปลอดภัยและก็การบริการค่ะโดยวันนี้ 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนัดประชุมหารือแนวทางก่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันที่ 13 กรกฎาคม โดยมีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลนายพิจารณ์ชวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล นายภริศวัชรศิลป์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล รวมถึงแกนนำจาก 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล เข้าประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ ทั้งนี้นายภูมิธรรมเวชยชัย แกนนำพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าเป็นการประชุมแกนนำ 8 พรรคเพื่อวางแนวทางในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีว่าจะทำอย่างไรได้บ้างในฐานะพรรคร่วม ซึ่งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลก็ได้ให้ความมั่นใจมาโดยตลอด ซึ่งทุกพรรคร่วมก็พยายามจะช่วยสนับสนุนเต็มที่ค่ะ ด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหวังว่าอยากให้การโหวตเลือกนายพิธาเป็นนายกผ่านตั้งแต่รอบแรก ทั้งนี้ก็ไม่ได้รู้สึกเป็นห่วงมวลชนนอกสภา เพราะถือว่าเป็นสิทธิในการชุมนุมตามกฎหมายค่ะ จากนั้นเมื่อ 8 พรรคร่วมรัฐบาลประชุมเสร็จสิ้นแล้วได้แยกย้ายกันมาประชุมต่อร่วมกับนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นประธานในที่ประชุม ซึ่งเป็นการประชุมตัวแทนสสทุกพรรคการเมือง และวิปวุฒิสภา คือนายมหันนพเดชวิทักษ์และนางวรารัตน์อติแพทย์ ทั้งนี้ได้ใช้เวลาการหารือกว่า 2 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งทางด้านของนายวันมูฮัมหมัดนอเปิดเผยว่าในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้คาดว่าจะสามารถเปิดการประชุมร่วมกันของรัฐสภาได้ในเวลา 10 นาฬิกาเพื่อเริ่มขั้นตอนการเลือกนายกรัฐมนตรี โดยเปิดโอกาสให้ตัวแทนพรรคการเมืองอภิปรายรวม 4 ชั่วโมงและฝั่งสว 2 ชั่วโมง ซึ่งจะทำให้ช่วงการโหวตจะสามารถเริ่มได้ในเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ พร้อมยืนยันการเลือกนายกรัฐมนตรีต้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และต้องทำให้ได้นายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเสนอกี่ครั้งก็ตาม ทั้งนี้ประธานสภาเชื่อว่ามวลชนที่มาให้กำลังใจจะไม่เกิดความวุ่นวายทั้งในและนอกสภา เพราะเตรียมพื้นที่รองรับไว้แล้วที่จะอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ซึ่งทุกอย่างต้องยึดไปตามกฎหมายของการชุมนุม ขณะที่ทางด้านนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลเปิดเผยด้วยค่ะว่ามีความพยายามกดดันสวที่ประกาศตัวว่าจะโหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เปลี่ยนใจโดยการแลกกับผลประโยชน์และให้ผลประโยชน์พร้อมย้ำจนถึงขณะนี้การเจรจาพูดคุยกับสวยังอยู่ระหว่างการประสานพูดคุยและมีสัญญาณบวกค่ะขณะเดียวกันนายชัยธวัฒน์ยอมรับว่าเป็นกังวลที่อาจมีบางคนหยิบยกเรื่องความจงรักภักดีมาเป็นเงื่อนไขในการพิจารณาซึ่งมองว่าเรื่องนี้ไม่สมควรทำเพราะเป็นการหมิ่นเหม่ค่ะ